พี่น้องคะ กระต่ายสาวแตได้ลูกเลยเด้อ สอง สี่ ห้าโต ได้ห้าโตพี่น้อง
โอ้ จะพอดึงนะ
โอ้ มาดึงลูกมันเข้าไปปิ๊ก อีหล่าได้ลูกแล้ว อีหล่า อีหล่าได้ลูกแล้ว อีหล่า
มันดึงขนมัน
นี่เดี๋ยวมันที
จักเลย
กระต่ายข่อยได้ห้าโต หกโตพี่น้องเอ้ย เอ้ย โอ้ย ต่ายก็ได้ลูกแล้ว บ่มีฮอดหยังให้กินเลย อาหารเบิดเลยเฒ่า อาหารเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ห้าโตเด้อต่ายข่อย
ตักไม่ออก
เหยียบลูกเลยมัน ลูกกระต่ายพี่น้องเอ้ย เพิ่งคลอดวันนี้ห้าตัว หกตัว ตายไปตัวหนึ่ง เหลือห้า